มีอยู่วันหนึ่งนานหลายปีแล้ว ประมาณยุค เก้าสิบ ราวๆนั้นนะ สมัยก่อนทำงานอยู่ที่บริษัททำรถไฟใต้ดิน บริษัทของญี่ปุ่น ก็พอดีมีอยู่วันหนึ่งเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน ถูกรถชน ตายเสียชีวิต แล้วก็เลยไปงานศพอยู่แถวสำโรง ก็ไปกันหลายคนครับ ไป บริษัทก็มีพนักงานเยอะ ก็ ไปกันประมาณ ยี่สิบ คนได้ ที่ เฉพาะของที่บริษัทไปประมาณราวๆ ยี่สิบ คนก็มีเพื่อนในที่ทำงานด้วยกันนั่นแหละไป ก็ตอนนั้นก็ ในระหว่างที่สวดศพอยู่ เป็นวัดอะไร วัดด่านสำโรงหรืออะไรสักอย่าง จำ จำชื่อวัดไม่ได้นะวัด ประมาณนั้น ส่วนในระหว่างที่กำลังสวดศพอยู่ช่วงประมาณสัก ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มพอดีว่า ไม่ได้เข้าไป ข้างใน ไม่ได้เข้าไปฟัง แต่ว่าก็ยืนคุยกันกับเพื่อนอยู่ข้างนอก ตอนนั้นยืนคุยกันกับเพื่อน เอ่อ อยู่ข้างนอก ข้างหลังก็จะเป็นเมรุ ข้าง หันหน้าเข้าไปที่งานศพที่เขาตั้ง ตั้ง ตั้งศพ ก็มีญาติ ของผู้ตายมีเพื่อนมีอะไรก็เข้าไปนั่งฟังพระเทศน์อยู่ เยอะพอสมควร ก็ดึกแล้ว สอง เกือบสองทุ่มกว่า พระจะเลิก ในระหว่างนั้นเอง ยืนหันหลังอยู่กับเพื่อนก็มีแบบ อ่า ลูกไฟขนาดใหญ่ ตกลงมาจากท้องฟ้า ยืนคุยกันอยู่ หันหน้าเข้าไป ในศาลา ก็มีหลังคา ลูกไฟใหญ่ประมาณเท่ากับลูกฟุตบอลนะ สีแดง แต่ไม่ ไม่ได้มีเป็นเปลวไฟนะ มีเป็นแบบ ลูกกลมๆอ่ะ รู้แต่ว่ามันเป็นลูกกลมๆ ร่วงมาจากฟ้า ลงมาเร็ว ก็เร็วพอสมควรแหละ ก็เหมือนของหนัก ตกลงมา ตกลงมาลงหลังคา แล้วก็ตกที่ โลงศพของ ของผู้ตาย ของเพื่อนที่ตาย แต่สิ่งที่มันแปลกก็คือว่า ไม่มีเสียง มันไม่มีเสียงแบบ เสียงโครมครามตูมตามหรืออะไรต่างๆ มันไม่มี ยืนอยู่กับเพื่อนคุยกันอยู่ หันขึ้นไปมอง เออ ทั้งคู่ก็พากันตกใจแบบตกใจมากแบบว่า เฮ้ย เอากันขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็อุทานกันออกมา เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย ก็ คือแปลกมาก คือเรื่องนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นปกติ หรือมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ หรือมันเป็นผีหลอก หรือว่ามันเป็นอะไร แต่ว่าไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะ แต่ก็ไม่รู้สึกกลัว เพราะว่าตอนนั้นก็มีคนอยู่เยอะ ก็ยืนกันอยู่หลายคน แต่ก็จะว่าตกใจก็ตกใจนิดหนึ่งนะ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร ทุกคนข้างในก็ไม่มีใคร ไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรอก เพราะว่ามันไม่มีเสียง มันไม่มีเสียงดังตูมตามโครมครามหรืออะไร คือมันแปลกตรงนี้มันตกลงมาบนหลังคาแล้ว ไม่รู้มันหายไปไหน มันสูญสลายหายไป มันไม่มีระเบิด มันไม่มีเสียงไอ้กระจาย ไม่มีแบบ ทุกวันนี้ก็ยังแบบ ไม่เข้าใจอยู่ว่ามันคืออะไร เป็นสิ่งมหัศจรรย์ ถ้าไปคุยกับคนที่เขาไม่เชื่อเรื่องผีเรื่องอะไร เขาก็น่าจะบอกว่า ตาฝาด หูฝาด บ้า คิดมาก อะไรทำนองนี้ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นนะ เจอบ่อย เหตุการณ์แปลกๆที่แบบเกิดขึ้นแบบอธิบายไม่ได้แบบเนี้ย เจอค่อนข้างบ่อย บ่อยมากหลาย คำว่าบ่อยก็คือในชีวิตนี้เกิดเจอเกินสิบครั้งนะ อะไรที่แปลกๆแบบไม่สามารถอธิบายได้ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือเหนือธรรมชาติหรือว่า เอ่อ อะไรบอกไม่ถูก แต่ว่าถ้าใครเคย ถ้าใครเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ คล้ายๆกันหรือว่าเหตุการณ์อธิบายไม่ได้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ว่าเรื่องนี้มันเป็น มี มีหลักทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์กันยังไง ก็คืออยากรู้เหมือนกันว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มันคืออะไรกันแน่มัน แล้วใครเคยเจอแบบนี้บ้าง อยากรู้เหมือนกันว่ามีใครเคยเจอแบบนี้บ้างนะ ไอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบแปลกๆ โดยอธิบายไม่ได้อะไรลักษณะแบบนี้ จริงๆก็มีอีกหลายเรื่องนะ ก็เดี๋ยวจะทยอยเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะ คือมีเรื่องลักษณะแบบนี้ตอนที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่บ้านนอกสมัยเป็นเด็ก เจอแบบ เจอเหตุการณ์แบบนี้ ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่เหมือนกันเป๊ะๆนะ แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ เดี๋ยวอีกคลิปถัดไป ไม่แน่ใจว่า อ่า คลิปไหนนะ แต่จะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เป็นเรื่องที่แบบ ไม่สามารถอธิบายได้เหมือนกันนะอันนี้อีกอันหนึ่งก็ไปเจออยู่แบบข้างวัดอะไรอย่างเงี้ย ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้นะ สวัสดีครับ Thank you for watching. If you like this video, please subscribe. Thank you.